ก็
ครับสวัสดีครับ FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ
เราขอให้เด็กที่ ในวันอาทิตย์จังหวัดนะครับ
พบพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าคือหลังมาพ้อกันมือนี้ครับช่องพี่เสงี่ยม channel
จะทำบุญทุกบาททุกสตางค์ หลวงพ่อเอาไปช่วยเหลือเด็กที่การที่ลำบาก
มาวัดกลางบางพระนครปฐมครับ
ช่วยเหลือเด็กที่การไปแล้ว
พี่เสงี่ยม
67 จังหวัด
channel พา
เหลือ10 จังหวัดสุดท้าย
มาเอาบุญนะครับมาทำบุญทำทานหลวงพ่อสมหวัง
นะครับทุกก็ทำบุญไปแล้ว 77จังหวัด นะครับวันนี้
ไหว้หลวงพ่อสมหวังกันนะครับเด
เด็กที่ขอ้บหลวงพ่อสมหวังไปแล้ว
อมาเอาบุญเอาทาน มามือนี้ละ
ทำบุญ นะครับปฏิสังขรณ์พระอารามบรรลุมาบุญวัตถุ
มาหลายคนอยู่ครับ 3-4 คนนะครับเด้ อ
สมหวังกันแล้วนะครับ
3-4 คนครับมาเมื่อนี้ครับ
พอจะแบ่งปันให้เด็กที่มาได้สักหนึ่งทุน
โอ้แดดจ้าเลยครับกะยังแต่เช้าร่มๆเนี่ยแดดคือกันครับ
นะครับ 2 บาท 5 บาท 10 บาท ตามกำลังศรัทธาครับก็มาร่วมบุญกันได้ วันนี้เรามีสติ๊กเกอร์ของหลวงพ่อสมหวัง แจกให้กับท่านด้วยนะครับ
ครับ FC
ท่านที่บริจาคให้เด็กที่ด้านนี้
ทุกผู้ทุกคน แนมเบิ่งดีๆนะครับเด้อ
เรามีสติ๊กเกอร์หลวงพ่อสมหวังอยู่ก็จะแจกเอาไว้
เพื่อพ่อมีโชคมีลาภ เพิ่นเป็นวัดใหญ่วัดดังเกจิก็ดังเด้อครับเด้อวัดหลวงพ่อสมหวัง
ให้กับทุกคนที่บริจาคให้เรานะครับ ตามกำลังศรัทธาก็ได้นะครับก็ฝากไว้ด้วย
นครปฐม
ก็ขอเชิญได้เลยนะครับมานะครับมา สติ๊กเกอร์ หลวงพ่อนะครับบูชาแผ่นละ20 บาท วันนี้ ขอเชิญเลยนะครับเข้ามาด้านในเลยแก้บนแจ้งเจ้าหน้าที่ นั่นแหละไปลงทะเบียนได้เลยนะครับข้างหน้า สมหวังด้วยเชิญเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยอุทิศส่วนบุญกุศล ให้กับก็จะได้มารับส่วนบุญกุศลที่ท่านได้อุทิศไปให้
หลวงพ่อสมหวังเอ้ย ช่วยให้นางรัศมีประภาหายเจ็บหายป่วยเด้
ก็ขอเชิญ มาเลย
อ กลับมาแข็งแรงแข็งขาดปลอดภัยอยู่ดีมีแห้งเด
นั่น ล้าเร็ว
อนางรัศมีประภาเอ้ย
ลุย ขออนุโมทนาบุญกับนางสาวพัฒนา สิสินใช่ไหม นะ ขอครอบครัวซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อเต็มตารางวา 100 โมทนาสาธุขอให้ท่าน
ครับเจกำลังเข้าไปกราบไหว้ขอพรให้นางรัศมีประภานะครับ
มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงมีที่อยู่ที่อาศัยที่ทำมาหากินรวยๆเฮงๆเลย
มาแล้วครับ
ติดใช่ไหม ติดโอเค
เดี๋ยว
ไปเฮ้ย ไปต่อมองได้เฮ้ย
ไปลงน้ำเมตตามหานิยม
เมตตาคนดูไม่ใช่ปะ
ทำบุญตามราคาใจ ขอเชิญเลยนะครับไปลงน้ำเมตตามหานิยมเข้าไปเลย น้ำเขาเติมให้เข้าไป เชิญเลยเขียนเลยนั่งนี้
ลงน้ำเมตตามั้ง
เอามานั่งนี้ เลขเดียวกันหมด มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวได้เอาแว่นมาให้ใส่ เลย เดี๋ยวไม่เอาแว่น
ต้องซื้อที่ดินก่อนบ่แม่นบ่
อันนี้มันไม่ค่อยชัด
ต้องค่อยไปเด้อหรือว่าจั่งใด
อันนี้จะเชื่อผมก็ได้นะไม่เชื่อก็ได้นะถ้าเชื่อผมก็ตามปุ๊บหยิบปั๊บตามปั๊บเอาหลังปุ๊บเลย เอากลับไปทำที่บ้านกลับไปทำที่รถถ้าไม่เชื่อ ให้ปิดทองกลับมาแล้วเดี๋ยวจำไม่ได้ว่าทางไหนทางไหนไม่รู้
ลงนะนี่ต้องซื้อที่ดินก่อนใช่ปะ ต้องซื้อที่ก่อนหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ไปถวายก่อนเขียนชื่อแล้วถวาย
อืม
แล้วก็เราก็มา
อืม
ไม่ได้บังคับ นะแต่ว่าอยาก
ไปต้องไปซื้อที่ดินก่อน
ไปถวาย
อืม
ไปเขียนโฉนด
อืม
50 บาทผมเด็ก
ครับที่ดิน ถวายวัด
เป้าหมายเดียวกันที่ดิน
ซื้อที่ดิน
ขอโมทนาบุญกับคุณ
เจ้า
คุณสนอง สำรวนหันเคยได้ยินนามสกุลนี้สำรวนหันพร้อมที่ดินพร้อมที่ดินให้หลวงพ่อหนึ่งตารางวาโมทนาด้วยเงินเป็นรวยยา สำรวนหันไปลงนะ ขอโมทนากับนางสาวสมัคยาใช่ไหม นามสกุลว่าจารุวนารี ขอพระปวดลือที่ดินถวายหลวงพ่อหนึ่งตารางวาเลือกมาหนึ่งองค์เองเองรวยสาธุ ให้เขียนกัน ให้เขียนชื่อ
อ๋ออันนี้ขอ
อันนี้20ต่างหาก
อ๋อ20ต่างหาก
ใช่ใช่
อันนี้
ขอเชิญเลยครับ ลาเร็วรวยเร็ว สมหวังทุกคนเลยมาทีนี้ ลาเร็วนะไปนั่งเขียนเลยครับประกาศก็ อธิษฐานได้เลยนะครับ เชิญจ้ะ ลาเร็วรวยเร็ว มหาเรารวย ถนนหลังใจ สมหวังทุกคนเลยตอนนี้จ้ะ ลาเร็ว
วันนี้ที่26ใช่ป่ะ
ด้านบนนะครับด้านบนเลยขึ้นด้านบนไปก่อนนะเดี๋ยว ขอเชิญเลยครับซื้อที่ดินถวายวัด ไปลงน้ำเมตตาเข้าไปเลยนะครับน้ำเมตตา มหานิยม เมตตามหานิยม ขอให้สมหวังนะครับ เอาดอกไม้ธูปเทียนทองมาตรงนี้เลยนะครับไปลงน้ำเมตตาเข้าไปเลยโทษ หาเขาเจอไหม พัดแม่นแว่น
สาธุองค์หลวงพ่อสมหวังเอ้ยให้ลูกสร้างออกมา จงแคล้วคลาดปลอดภัยและก็มีโชคมีลาภแล้วก็ขอให้นางรัศมีจงหายเจ็บหายไข้หายป่วยเด้อสาธุ
ขออนุโมทนากับคุณนวพรนะครับคำนี้ชัยภูมิสี่เลย ภูมิสี่ใช่ไหม ภูมิสี่ความครอบครัวซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อเลือกมาหนึ่งองค์ขอจะนำไม่ได้ให้เลือกพระ
นี่เราเอาไป
ไม่ได้50 กว่าสายตา
ขอแว่น
50 กว่าสายตายาว ยาวกว่าผมอีก ให้ทายลุงนี่ว่าลุงอายุเท่าไหร่
เรียกไปไหนต่อเรียกไปไหนต่อ
10
ใกล้ทาย3ทีไง อ่ะ1 ทีแล้ว
55
อ่ะอีกที ถ้าทายถูกให้20 บาท
62
ให้ที มา
59
ให้ทาย2 ที ขออนุโมทนาบุญกับคุณเสงี่ยมนะครับนามแสงความครอบครัวซื้อที่ดินถวายก็1
น้ำแสง
ตารางวา100ขอโชคลาภมากมายการขายการนั่งเงินทองไหลมาเป็นวัดแดงเรื่องมา ให้ทาย2 ที มันก็ยังไม่ถูกอยู่ดีอ่ะ มัน65ครึ่งแล้ว อ่ะ65ครึ่งแล้วอ่ะ เนี่ยให้เจ้าสัว100 ล้าน เอาแบบนี้เปล่า
เอาอย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้
เอาก็เนี่ยเจ้าสัว100 ล้าน
เอาอันเดียวกันอันเดียวกันเสือร้อยล้านอันเดียวกันใช่ป่ะ
เจ้าสัว น่า
ถูก
เอาไป เข้าไปลงนะเข้าไปเลยเดี๋ยวก็ถ่ายวิดีโออยู่
สติ๊กเกอร์หลวงพ่อมีแบบนี้แบบเดียวใช่ป่ะ
20ทางนู้นมีให้เลือกหลายอย่างต้องไปดูนู่น
อ๋อ อ๋อ
ที่เขายืนอยู่หน้าไปเลือกเอาเลย
ครับผมครับผม
เยอะมีหลายแบบ
เดี๋ยวผมไปขอไปลงหน้าก่อนครับ
ได้ไปลงน้ำก่อนถ่ายไปเรื่อยไป
ลงหน้าหน้าทอง
ถ่ายเรื่อยแบบอะไร ตามเข้าไปถ่ายเข้าไปเรื่อย มา
10 บาทก็ได้10 บาทก็ใส่ตู้เลย จริงอย่างจริงไม่พูด
ไม้รูปเทียนเอาไปลงน้ำ
มือนิ่งๆเด้อมือนะ <laughs> จะตีงแห้งหลาย สาธุ หลวงพ่อสมหวังองค์หลวงพ่อท่านใจซอยลูกสร้างลูกมามี แก้วขาดปลอดภัยอยู่ดีมีแห้งมีโชคมีลาภแล้วก็ให้เพื่อน ของลูกด้วยชื่อว่านางรัศมีประภาเป็นผ่าตัดอยู่ในโรงพยาบาลขอให้หายให้เจ็บให้ หายจากมีโรคภัยโรคพยาธิอิหยังก็ขอให้หายไปเด้อขอให้ ขึ้นมาร่างกายแข็งแรงคือเก่าสาธุ บุญที่ลูกช้างลูกมามาทำมื้อนี้ขอให้ มอบให้ เป็นบุญกุศลกับนางรัศมีประภาสาธุสาธุ
ไอ้แทมได้เหรอ
เออแล้วก็ให้ไปเขียนเขาเขียนก็ได้ก็เขียนก็ได้ไอ้มันโศกคักเด็กน้อยเอาถูกมาถูก หลอกเลย ทันทีหลอกเลย
เออ
โศกคักโศกเลยโศกอยู่ ป้าว่ามันว่าเขียนเอาบ่
<laughs>
นับดีๆ พี่เขาให้ถ่ายวิดีโอได้ไหม อ๋อ นึกว่าถ่ายไม่
ลูกช้างหักรถแห้งจังเดินมาหา ลูกช้างเดินมาหา
เนี่ยปะ
เจไอ้ท่องเพิ่นสิมาไหว้ วางศิริละขององค์หลวงพ่อครับ
จุดนี้ก็ได้แล้วนะ
องค์หลวงพ่อ นี่ครับองค์ศิริละขององค์หลวงพ่อ อยู่ในโลงแก้วนี่แหละครับองค์พระ ไอ้ทองนี่ สาธุเด้อองค์หลวงพ่อเอ้ย ซอยลูกช้างลูกช้าง มีโชคมีลาภ สาธุ องค์หลวงพ่อเอ้ยแล้วก็ซอยให้เพื่อนลูก ที่ผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลนวมินทร์ชื่อว่านางรัศมีประภา ขอให้เพิ่นหายเจ็บหายไข้หายป่วย หายทุกข์หายยากให้มีโชคมีลาภแคล้วคลาดปลอดภัย มาเป็นหมู่เป็นฝูงกันร่างกายแข็งแรงคือเก่าเด้อนางรัศมีประภาเอ้ยสาธุ
นี่ แบงค์20
ทำ กองกฐิน ทำบุญองค์พระป่ากองกฐิน นะครับ สาธุ โชคลาภ รวยร่ำรวยนะครับสาธุเด้อ
ใช้ได้หรอ
โอเค ต่อแถว เข้าไปก่อน ครับ วัดหลวงพ่อสมหวังผมกะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก่อนจากกัน ฝากให้ FC ฝากให้ FC ซอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตาม แล้วก็ หายเจ็บหายไข้หายป่วยหายจากโรคหายจากภัย จงแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ดีมีแฮงเดินทางไปทางไหนกะ
มาเสงี่ยมเราไปเอา
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ไปเอาหวยไป เอาหวยมาเด้อพี่
ก้าวหน้าเด้อครับเด้อสาธุสาธ
ไม่ใช่
ุ
หวยของไอ้หวย